ที่
อ๋อนี่ไง
ขยับขึ้นขยับลง
นุ่ม เมียนนุ่ม
เอาเอาวิดีโอไหมล่ะ
เอาบ่โอ้ยจำพ่อมันจะบ่มาเอา
เอาเป็นภาพนิ่งครับ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรียนเอาตี
ภาพนิ่งนะครับจะเอาวิดีโอมาใส่แล้วปลูกเด้อ
นี่ก็เห็นบ่ก็ลองเบิ่ง
ก็นั่นแหละจะลบยังไงลบไม่ออกอ่ะ
ลบยังออก ไม่จะไปลบทำไมอ่ะ
มันเป็นวิดีโอ
ตัวนี้วิดีโอบอก
เออแมน
เขาก็กดลูกศรอันโดคืน
โอ้
อ๋อ
ยฝึกจะตั้งโดนเห็นไหมคุณครูก็คือคุณครู
กดลูกศร
แมนครับนี
เขาก็เป็นคนแตะ
่
โอ้ยเขากระแตะแล้ว
เครื่องมือมันเคยพิมพ์ดีดติเดี๋ยวนี้มันก็มีอันดูขึ้นขึ้นในคอมทั่วไปนะ
นี
อ้าวเสร็จแล้ว
่
ลูกศรนั่นน่ะ
มันมีสวดมันมีสวด
จำคักเป็นยังบาทนี่ จำคักเป็นยังบาท
ชานี่ได้แล้ว
เอ
เนี่ย
เออได้แล้วเอา
อ นั่นดิ
ของนั่งได้ไป
ได้แล้ว
ปัญหาปัญหามองนี้คือที่ กรณีที่เรารูปมาแทนนี่มัน
จ้า
บางที่มันบ่อยู่ในเฟรม
ค่ะ
เนี่ยเช่นจังซี่นะ เนี่ยเห็นไหมมันบ่อยู่ในเฟรมนะ
แมนแมนค่ะ
นี่เจอล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นแม่น
นี่เจอล้านเปอร์เซ็นต์มันอยู่ในเฟรม
อ่า
สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือแตะให้มันขึ้น แตะไปจนมัน
แต่ไปจนมันใหญ่ขึ้น
เป็นสีม่วงติ
แตะแล้วจนมันเลื่อน มันก็เอาเนี่ยน้ำมันบ่ได้นี่นี่เห็นป่ะครับเนี่ยมันจะขึ้นตารางกิจขึ้นมาเนี่ยเราเลื่อนเอา นะสังเกตว่า เราสิสามารถมันจะขึ้นตารางกิจแบบนี้เป็นช่อง
อืมเออ
แล้วก็เอาย่อขยายได้ยังไงลูกเห็นป่ะตีเข่าฮุกออกจังซี่ได้
อืม มันก็จะอยู่ตรงกลางเออ
แตะจนมันแตะจนมันขึ้น
นะครับมันมันจะขึ้นช่องสี่เหลี่ยม
บังคับมันที
เออมันในช่องสี่เหลี่ยมเขาน่ะ
เออ
ผมก็ตอบว่าได้คือกันว่ามันคือบ่ขึ้นแต่ไปแต่มามันสิขึ้น
นะครับ
ขึ้นมาติดตัวเอง
อันนี้
อันนี้ก็คือ
นี่
อ่าขึ้นแล้วโอ
อ่า
้
มันจะขึ้นกิจนะครับขึ้นตารางให้เขาน่ะเขา
ขึ้นขึ้นแล้วเราก็เลื่อนเอา
เขาเลื่อนได้
เอาพี่คือบ่
ค่ะ
ขึ้น
บ่ขึ้นคือกัน
เฮ็ดให้มันจนขึ้น
แล้วก็เลื่อนเอามันก็มันเอาทีเดียวเราก็เลื่อนรูปมาอยู่ตรง
เออ
เป็นยังไงพี่ลี่
กลาง
ยังวันไหนก็เยอะ
เอาพี่ลี่ใจเย็นๆไปเรื่อยๆปิดแฟลชได้ไหม ไปเรียมตา ไม่ยังไม่ขาดเจ้าเจีย
ใหญ่นี่แล้ววะไปเบิ่งนั่น
มื่อนี้
อะหยัง
มื่อนี้โอกาสดีครับพี่สอ
เราเปิดแฟลช
อ๋อ
เออทีมงานเรา
เอารูปไหนก็ได้
มาเจอกันนะครับพี่สอมามาเรียน
ได้ยังได้ยัง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ทำหน้าปก
ได้ยัง
อ่าด้วยโปรแกรม
มันมันขึ้น
แบบนี้ใช่ไหม
Canva นะครับ
ครับ
ก็เจ้าลูกเฮาล่ะมันคือมาเป็นตัวนี้ขึ้นมา
เออ นะครับ
หนูหนูอัน
วันนี้เขาจะมาเห็นหน้าปกให้มันสวยๆนะครับ
มันบ่ขึ้นกิจแต่หนูก็เลยอันนั้นเอาขยาย
ขยายนี่พอได้
เอาก่อนบ่
อันนี้คือขยับตำแหน่งเนี่ยแต่กิจมันอีกแบบนึง
ดีไหม
เป็นรูปไหนบ้าง
เป็นตารางตาราง
เอาอันนี้ออกแล้วก็แทนที่แล้วก็ไปเลือก
เนี่ย
อ๋อ
ติ๊กไปติ๊กมาสุดหน้าสุดหลังมันจะขึ้นของมันเองหรอก
เอองงว่าเฮ็ดจังได๋จังสิขึ้น
เห็นปะ ผมก็เลยตอบว่าได้ว่ามันจังหวะไหนมันขึ้นเนาะ
ขึ้นบ่ แต่อีก
บ่ขึ้น
มันมันแต่ตรงนี้แต่ลูก
แต่ตรงรูป
แต่อีกแต่อีกไม่ใช่แต่
เออเออเออเกือบขึ้นแล้วเกือบขึ้นแล้ว
นั่นละใส่ควบไปเนี่ย
มันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้น มันส่งสิขึ้นแต่มันบ่ขึ้น ขึ้นละ ขนาดแต่ละคนเลย
นี่เห็นไหมครับเขาแตะไปมากมันเห็น
นั่นล่ะมันส่งสิขึ้นนะ
อ๋อนี่ไงมันถึงตัวนี้
อ๋อต้อง
มันย้ำมันสิ
นี่เห็นป่ะ
อ๋อตีขึ้นตีลงได้ปะเนี่ย
หัวหัวเปียวจีมันน่าเกลียด
อ้าว
คุณหมอเนาะ
แต่มันขึ้นไปบุญหรอ
อ้าวมันก็ติดได้คุณจัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือคือปัญหาที่พ่อคือมันไม่ได้อยู่ในเฟรมวิธีแก้ปัญหาคือแตะให้มันขึ้นกิดแล้วก็สูดหน้าสูดสูดไปสูดมามันสิเห็นเองหรอก
ขอบคุณค่ะ
มัน double click
เดี๋ยวมันคลิกมันบอก
แม่ครับ
อ่าคลิกติ๊กติ๊กสองเทียสิ
ติ๊กติ๊กติ
เออ
เอา
แม่ครับ
เออสมบอเฮาน่ะ
ยับ
ไม่แบบติ๊ก
double click สองครั้ง
ติ๊กติ๊กก็มีหาไม่
มันดูไปไหม
เออ
ติ๊กหา
อ่า
มันดูมาเองก็ได้
อ่า
double click สองครั้งติ๊กติ๊ก
มันมีแต่ มันมีแต่เป็น
แต่บางหนึ่งนี่มาอยู่เด้
โกไงมันก็เลยเอาไม่ได้
มันร้อนมาเป็นบาดบาด
ได้
อืม
ร้อนมาก
โอ้สีทองเบิดเนี่ย อันตัวหนังสือคือการโกเลยค่ะ
เขาคงจักว่าเจ้ามีเงินมันว่า
จะเป็นนี่หลาย
มันเอาแต่โปรด
มัน
จะเป็น
เอาแต่
ออกรถ
ไปด้วย
โปรด
ป้ายแดงมามันเล่น
ได้ยินไหม
แสดงว่าเครื่องนั้นคือตะปูที่เครื่องนั้นนะโอ้
มันเอไอมันเก่งขยับว่า เอ ไอ มันเก่งขยับว่า
ได้กลิ่นความรวย
ใครก็ออกได้ รถอ่ะว่าแต่จะเป็นหนี้ ไปก็ออกเองก็จะละ
หมดแล้วเรียนโกโก้ใช่ไหม
คนถามมาสิ
ว่าอย่าถามว่าอย่าบอก
เงินเราพอลูกมันเงินมันเก่ง
นั่นตีเงือดพ่อตาย ที่ดี
ใส่บ่ โทรศัพท์เครื่องนั้นมีแต่เงินเนาะ
วันนี้เป็นเงินนะ
มันมีรูปเป็นว่าค่ะมี
เงินเงิน
แต่ไม่เห็นเ
เป็นเงิน
ปานลูก
ห็นเงินเราสีหนาว
ได้อยู่พอได้อยู่
สินะมันสิฮอนมันนี่
ได้ไหมผ่านไหมตัวแรกผู้ใดผ่านแล้วบอกเด้อ
เอาใครผ่านแล้วแนะนำเพื่อนต่ออ้าว
อ่ะ
ว่ามุ้งติ้ง
อันนี้คือคือแบบที่คิดมันมีแบบที่ภาษาที่หนึ่งอยู่
ใส่ใส่อีก
โอ้แบบที่คิดมาแล้ว
ใส่หลายๆค่ะได้มันบ่ใส่หลายๆค่ะใส่
เอาคลิกไปที่วงกลม แทนที่ข้างล่าง เอาเลือกรูปเจ้าของมาใส่รูปได้ก็ได้จะเลือกหลายมันมาท่านมู มาแล้วมาปัญหามันไม่อยู่ในเกณฑ์ แต่ติ๊กติ๊กสองเที่ยวมันต้น
โอ้
เห็นไหม ตีออกรูปเขา มันอยู่ในกรอบ เอาลองจับเอง ติ๊กสองครั้งติ๊กติ๊ก
อ่าซูเปอร์คีก็ได้ขึ้นมาก็ได้
ไป double click double click
แล้วก็คลิก
ที่นี่แต่เป็นที่เสร็จแล้วก็เอาเอามือนี่มาเฮ็ดจังซี่
อืม
ใจเลยนี่
อ้าวมันแรงขึ้นไปเพราะเพราะเพราะหลังมันขึ้นขึ้นไปผุด
ตอนนั้นแต่สิบ่ได้พี่บาทพี่ไม้นี่ตึ๊บตึ๊บจังซี่ พี่ก็เอามือนี่มามาอัน
ตรงมือใหญ่เนาะ
โอ้
มาตีสิ
อ่ามาตี
ยมือใหญ่หลีมือ
มือนี่นี่เห็นบ่ก็สิขึ้นเห็นบ่
คำเงินคำทอง
เออเนี่ย
เออโอ้ย
คำเงิน
มีคนรวย
มันขึ้นสองอันซ้อนเลยเนี่ยของใหม่ๆ
เป็นอย่าง
นี่เด้เขาเอาลูกมาสองสามอัน
เขาไม่เห็นบอกเลยเออ
โอ้คนตัวกันหนึ่งด้วยกัน
บางที่บางที่ในที่ที่เขาเลือกมามันหกหลายเขาก็ลบทิมก็ได้เขา
มันเห็นบอกบูจำมิดอีกแล้ว
อ่าลบ
เอาเฉพาะนี่มา
ลบตรงไหนคะ
เฮ้ย
แต่ไม่สองครั้ง
เด้งไปกว่าแล้วบัดนี้
แต่เล็ก
เป็นอย่างก็คือได้สองหลุมอ่ะ
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ลบลบ
ๆเออ
เอาซูเปอร์คิกอ่ะเอาเอาคืนเนาะเอาพี่มันบ่มีหม่องใส่
เอาติ๊กปุ๊บสมมติว่ามันหกหลายมันว่า
อ่าแล้วก็
รูปเนาะมัน
เขาแตะปุ๊บมันจะมีรูปทางขยะขึ้นเห็นไหม
เอา
เอามาใส่หม่องนี้ก็ได้ มันไม่มีเออ นั่นเลยที่คิดได้แล้ว
จะนี่ดิทั้งคน
ก็ได้
มันหลายคนมันต้องออกคน
ครับพี่
พอแล้วเอาอันมา
นี่ว่าจะปัดมันหนีออกมาข้างนอกก็ได้
เอาตัวหนังสือออก
บัตรนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นเอามาแทนต้นนี้ก็ได้เอาต้นอื่นมาใส่ก็ได้
เอาซ้อนกันซ้อนกัน
ได้ไหมครับเนี่ย เอาลูกใส่คือเอาลูกใส่
ได้ ต้น ต้นของมันนี่ เป็นพี่เลี้ยงสองคนนี่นั่งอยู่ทั้งพี่
โอเคได้แล้ว
นะ
อันนี้มันเป็นต้นหนังสือ
นะครับ
คนข้าไล่สด
นะบางทีมันอันนี้มันเป็นเรื่องอันนี้
เอาขากล้องตั้งกันเลยตัว
อ้าว
ได้ละ
ขากล้องไม่อยากเลย
ขากล้องหลายอยู่จังซี่เนาะ
มันหลายโพดเอาขากล้องเนาะ
หลายโพดจนว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังได
เอาอาจารย์นิเชษไปอยู่จังไหนเนาะที่จัง
เออนั่นตีสามทุ่มครึ่งแล้วไดสี่ทุ่มแล้ว
อ้าว
เอาบัตรนี้ไปต่อค่ะ
ไปต่อกันมาครับ
เอามันบ่ได้อยู่บัดนี้
เอารูปหยังก็ได้
แล้วก็ได้รูปส่งรูป
ว่าแต่เฮ็ดนั่น
คือจัดงามเจ้าของนั่นล่ะ อันนี้นี่ เทมเพลตนี่มันสบายคือว่ามันจัดสีจังไงเขาเนี่ย
โอ้
เขาจะคิดหลายเฮ็ดเพราะว่ามันเปลี่ยนสีสันนี่พ่อ นะครับอย่าไปเอาแบบวิจิตรพิสดารหรือเอาคุณภาพบังคับ หรือ
อยู่ที่เป็นเขาอยู่
มันอยู่ที่เทมเพลตที่เขาเลือกเอง
โอ้บอก
อืมเขาเลือกบล็อกสำเร็จรูปมาไง
ว่าจ้ะ
เอามาที่นี่
เอาลูก
เอาหมูเสียบน้ำมาแล้วเรื่องตัวหนังสือ
อยากหิวน้ำ จะมากันเรียน
โอ
บัดนี้
เด้อ้
ยจะเป็นเสือผักมายายตูไม่เยี่ยน้ำกัน
อยากหิวน้ำอยากหิวน้
เรื่องตัวหนังสือครับบัดนี้
ตู้มาเลยไม่เยี่ยไม่เยี่ยหนังสือบอก
ไปสิอาบน้ำสิเขาเลือกตัว
นอนแล้วเพื่อนไป
เป็นไปโรงเรียนแต่เช้า
หนังสือ
เอาไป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 นอนหน่อยไปไปค่ะไปนอนไปตรงเมืองเลย
นอนโลด อ้าว เขาแตะตรงขอบความภาษาตัวตัวหนังสือเขาสิใส่ขอบความใหม่ แตะปุ๊บมันจะถึงเข้ามาแก้ไข เขาก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ
เราต้องซื้อสิบัตรนี้ค่ะ
ครับเอาที่ตัวหนังสือครับคลิกที่ละตัว ลองแก้เบิ่งเหมือนมันเข้ามาแก้ไขข้างล่างมันจะเห็นอยู่
ที่เราตัวอะไรคะ
คือเรามันเป็น layer ไป layer มันมัน